ลูกพี่ใหญ่บอกว่าไม่ต้องเข้ามานะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับเราได้สัมผัสน้องเขาได้ สัมภาษณ์น้องเขากับความมั่นใจในที่กระโดดแปข้ามฟรีคู่นี้เป็นนัดประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นนัดไฮไลท์สำคัญนะฮะในระดับประเทศไทย บอลน้อยบ้านมะขามเดี่ยวแปข้ามฟรีกับหนึ่งบางชันหรือหนึ่งบางเหรียญนะครับน่าจะยื้อกันที่13แต้ม คู่นี้ติดตามไว้เลยครับเพจบอลตะกร้อ Official จะไลฟ์สดให้ดู นะครับ หนาวไหมวันนี้ เอาละครับนะฮะเราได้คุยกันกับน้องเขา นะครับ
มึงแลกน้ำกับพี่เนี่ย
เอาตรงนี้เลยไหม
ไม่เอามึงไม่มาจะมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ มา มึงไปพี่ข้าวอ่ะ เลี้ยงไปเลย ไอ้พวกนี้ไม่มีสาระนี่เป็นด่ากันตลอด
ก็สวัสดีนะครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเดียวนะฝั่งที่หันหลัง น้องกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับน้องต้นฟลุ๊กสารคามนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ
ไหนตังค์พันค่าหัวก้อย
ฮะ
ที่ฝากมาให้ตะกี้
โซดาน้ำด้วยผสมใจจริง
เอานี่เลย
ให้1,000นี่ให้ 1,000
จังหวัดอุบลชัดเจนขอบคุณครับ
นี่
ได้ทอนมา500ทอนมา500 ทอนมา 500นี่
เอาละครับเริ่มต้นได้เลยครับ
เนี่ย
พุทธบูชา เจอกันมาครั้งหนึ่งครับกระติ๊บน้อยพระราม2แพ้มานะครับ
เนี่ยให้นี่ 1,000 ไม่ได้เนี่ย
แบบนี้นะครับ คู่นี้ชิงกันในละครฝั่งละนะฮะเดี๋ยวเราจะดีเทล
เย็นมา500นี่
ฮะ
เจ้าเรียน ฮะ ตอนนี้เขาทอนมา500แล้วเนี่ยเจ้าให้เขาไป1,000บ่
เออ
12แต้มนะครับ
ก็เขาทอนมา500ผมเห็น 500
เอาเป็นทอดไม่คอย500
เอามาอีกทีละ
เอาคอยไล่เจ้า500
แต่หาผมให้ไป 2,000นี่
นะครับต้นฟลุกครับ
แต่2,000น่ะก็ให้นี่1,000
ลอยหัวแล้วครับ
500คนละ500
เอาพี่สายเอาขึ้นมาพันไอ้500เอาขึ้นมา
เนี่ยเจ้าคือว่าให้พี่ใส่
ให้จะแบ่งจะไป
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
วันนี้บอลน้อยบ้านมะขาม
พัน
ก็ทอดไปแล้วนี่แหละทอดไปแล้วพี่สายทอดไปแล้ว
เขาทอดไม่คอยอ่ะ
ก็นี่ก็500ก็ไปขึ้น1,000ไงก็ถูกแล้ว
ฮะ
ไม่คอยกระเด็นน้ำเจ้า500
เอา คนนี้เล่น
เอาเขาไปไม่พันหนึ่ง
ผมเล่น500นี่เล่น500
เออ
ก็ถูกแล้วไง
ผมให้ตังค์มา2,000ก็คืนมาผมมา1,000
ไปพี่สาย1,000
ก็ทอนคนละ500
ผมมาผมก็ทอดยังไง
เออผู้ใดเป็นคนใดเนี่ยสองคน
ผมได้
คนละ 500
ได้ไม่ใช่ได้500เดียว
เขา
คนเดียวเขาได้คนเดียว
ได้แค่ 500
เอา
ได้แค่500
เอาพันเขามามึงก็ต้องคืนเขาไปดิ
เออ
กูไม่รู้กับมึงนะเว้ย
นี่แบ่งพันเนี่ย
พี่พูดไม่ได้เจ้าผม500 ต่างหาก
ไม่ได้จากคนเดียว
ครับ
มึงอย่าไปนิสัยเสียดิ
โอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เงิน500ไม่รวยหรอกแต่ว่ามึงได้ใจคน
กันไม้ผมอีก100
ใช่ไหม
แล้วเข้ามาสู่เกมนะครับ
ก็ด่ามึงนี่มึงเอาเงินเขามาทำไม
ตอนนี้นะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้รายงานต่อเนื่องนะครับ เหลี่ยมเซอร์เปสนะครับข้ามฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่0-0นะฮะกระติ๊บน้อยนี่เคยเจอกันมาแล้วนะครับกับทางด้านน้องต้นฟุกนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับกระติ๊บน้อยพระราม2นี่ต่อให้ทางด้านน้องต้นฟุกนี่3แต้มนะครับเป็นฝั่งทางด้านน้องต้นฟุกนี่พลิกเอาชนะในท้ายเกมนะครับเบียดเอาชนะไปได้นะครับ แต้มเดียวอย่างคาใจนะฮะมาวันนี้เป็นการแก้มือของน้องกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับ ขอแต้มเสมอนะฮะไม่ต่อแต้มนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ต้องมาดูนะฮะจะแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะกระติ๊บน้อยพระราม2เดินสายมาจากนนท์นะฮะกรุงเทพนะครับวันนี้มาพบกันที่สนามกลางบุรีรัมย์นะสนามขุนโจรมวยป่านะครับ โอ้โหนี่นะครับลูกทำอาวุธหลักของกระติ๊บน้อยพระราม2ก็คือเขียวอาชีพนะฮะ ข้ามเขียวดีนะครับส่วนฝั่งนู้นนะฮะลูกทำก็เตะเต็มรอบนะฮะหนักแรงนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตะกร้อเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ กระติ๊บน้อยพระราม2กับน้องต้นฟุกนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทเกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับ เกมเสิร์ฟเป็นของฝั่งทางกระติ๊บน้อยพระราม2นะเสิร์ฟไปไล่ หน้าซ้าย ไหลเข้ามานะครับโอ้โหนะครับเตะหายนะครับฟุกน้อยสารคามนะครับน้องต้นฟุกนะครับ
แอดมินต้นการันตีได้เลย
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นของฝั่งทางน้องต้นฟุกบ้างนะครับ
ฟิตก็ถือว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องครับเป็นครั้งแรกครับที่เรา
แต้ม1-1นะฮะต้นฟุกได้เสิร์ฟจังหวะนี้ตัดหน้าขวากระติ๊บน้อยพระราม2ไหลเข้าไป นะครับกระโดดปาดพลิกเน็ตลงนะครับ
สไตล์กระติ๊บนี่เขาเนี่ยฝ่าเท้าเป็นหลักอยู่แล้วครับ 45 องศาครับเจ้าตัว
วันนี้สัญจรมาพบกันที่สนามขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์นะครับพรุ่งนี้ก็มีรายการตะกร้อซุปเปอร์ไฟท์ด้วยนะครับสำหรับ ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่6นะครับกระติ๊บน้อยไม่มีรายการเตะนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะซุปเปอร์ไฟท์ครั้งก่อนนะครับกระติ๊บน้อยก็มีรายการเตะนะครับมาวันนี้ก็ขอมาลงที่สนามขุนโจรมวยป่าเลยนะครับวันเสาร์นะฮะแต้ม 1-1 นะครับไหลหน้าซ้ายยกเข้ามาโอ้โหนะครับ ถือว่าเตะได้จัดจ้านเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านน้องต้นฟุกนะครับ เป็นการแก้มือนะครับของฝั่งที่หันหลังนะน้องกระติ๊บน้อย พระราม2นะครับ หลังจากพลาดท่านะครับแพ้น้องต้นฟุกไปอย่าง นะอย่างคาใจนะครับท้ายเกมเบียดเม็ดเดียวนะครับตอนนี้มาแก้มือไม่ขอต่อแต้มนะเสมอแต้มนะแต้ม1เท่าหน้าซ้ายนะกระติ๊บน้อยยกเข้าไปนะครับ ตีหัวตีเกี่ยวน้องต้นฟุกไหลเข้ามานะฮะเตะหายนะครับโอ้โหนะฮะตีไปนี่ถ้าไม่หนีตัวนะครับเกี่ยวได้นะครับ นะฮะพลิกขึ้นนำแล้วนะเป็น2-1นะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะโอ้นะอากาศแถวบุรีรัมย์บ้านนอกนะครับอากาศเย็น <laughs> ไม่เหมือนแถวกรุงเทพนะครับ มาวันนี้ใส่เสื้อบางเกินไปนะครับคอเริ่มจะสั่นแล้วนะฮะ ขากรรไกร
ตั้มประกาศให้เขานั่งเลยอีกเหลี่ยมนึงไงออก
3-1
คึกคักจริงๆครับคนวันนี้ครับ
แต้ม2-1นะครับน้องต้นฟุกได้เสิร์ฟแล้วไล่หน้าซ้ายแล้วก็ออกหลังนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับโอ้บรรดากองเชียร์แฟนๆนะครับถือว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับเต็มรอบสนามนะครับแต้ม1-2ตัดหยอดหน้าขวานะต้นฟุกยกไหลเข้ามานะ โอ้นะเตะจ่อๆหน้าเน็ตนะหายนะครับ
ยอดเลยเป็นความยิ่งเลยนะครับสวัสดีบรรดาแฟนเพจ
เป็นวัยรุ่นจริงๆครับ
500 user ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในครั้งนี้
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสารคามได้เสิร์ฟนะฮะน้องต้นฟุกนะครับ นำอยู่1แต้มนะ2-1นะครับเจอกับกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับ มาจากเมืองกรุงนะครับ กระติ๊บน้อยนี่ก็เป็นคนร้อยเอ็ดนะฮะร้อยเอ็ดเจอสารคามนะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะครับกระติ๊บไหลเข้าไปแล้วกระโดดปาดโอ้โหนะเข้าหน้าซ้ายน่าเสียดายนะครับ ถ้าเข้าหน้าขวานี่ติดเกี่ยวแน่นอนนะครับ
นี่ลูกชาย
มาเป็นครั้งแรกทั้งสองคนครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางด้านของกระติ๊บน้อยได้เสิร์ฟบ้างนะครับ อยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะอากาศเย็นๆนะครับขาแข้งเนี่ยอาจจะยังวอร์มไม่ถึงนะยังไม่ยืดนะครับ จังหวะยังขัดๆเกินๆอยู่ทั้งสองฝั่งนะต้นฟุกโอ้โห นะฮะยกต่ำเตะช็อตนะครับ
ถ้าโดนเมียผมอีกให้ลูกละ
เตะหายนะ
2,000 ครับ โดนหัวนะครับ
เป็นจิรยุทธ์ด้วย
มึงอย่าวางสัตว์สัตว์ หลบของหงองนี่เว้ยแล้วลูกพี่งูมา
แต้ม2-1อยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็คอยติดตามไลฟ์สดเพจตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับทางรายการ ตะกร้อซุปเปอร์ไฟท์ ครั้งที่6นะครับนัดสัญจรที่สนามเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับ แต้ม2-1นะครับ หน้าขวากระติ๊บน้อยนะครับปาดไปตีเกี่ยวจังหวะนี้โอ้โหนะสวนมาได้นะครับ สวนได้ทุกจังหวะเลยนะครับสำหรับตะกร้อเดี่ยวเสือแปรคำพีตายนะครับปาดไปนี่ติดนะฮะแปรล้นมานะกระติ๊บน้อยนี่กลับมาไม่ทันนะครับ ได้อีก1แต้มนะครับเป็น3-1แล้วนะครับ
ปาดแรงจริงครับแต่ปาดเข้าวงกลมไม่ได้ปาดไล่เส้นเลยนะครับ เอามาดู
3-1นะครับ น้องต้นฟุกนะครับเสิร์ฟไล่หน้าสายกระติ๊บน้อยโอ้โหนะฮะลูกทัดหัวเน็ตลงนะครับ ทำให้จังหวะเกมรับนะฮะทิศทางมันปลิ้นนะครับ หนีออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น4-1นะโอ้มาดีจริงๆนะสำหรับน้องต้นฟุกนะครับเพราะว่าเคยเจอกันมานี่เคยชนะมาได้นะครับกำลังใจก็ ถือว่าดีแน่นอนนะฮะดีกว่าพอสมควรนะครับ
ไปต่อนะครับอยู่ที่
แต้ม4-1นะครับ
4เอาเจ้าหมีครับทำอะไรครับเป็นปากกาหล่นครับเจ้าหมีครับ
เดินทางอ้อมตามก็ฝั่งของกรุงเทพนะครับและต่างจังหวัดรวมตัวกันตอนนี้นะครับ
เสิร์ฟตัดยอดหน้าขวาแล้วกระติ๊บน้อยรับยกไป นะครับปาดจ่อๆนะครับเรียบร้อยนะครับ โอ้นะถ้าปาดไม่หนีตัวนะครับถือว่าตะกร้อพื้นถือว่าใช้ได้เลยนะฮะน้องต้นฟุกนะครับ เกมรับเกมเกี่ยวนะครับ ลูกทำก็เด็ดขาดด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับว่าจะสม่ำเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่านะครับสำหรับกำลังของน้องต้นฟุกโอ้โหนะเสิร์ฟแป๊กนะฮะเสิร์ฟ นะฮะผิดคาดไปเยอะเลยนะครับไม่ติดตาข่ายนะครับ
เสิร์ฟไม่ดีฝั่งโน้นก็จับลากเตะตายนะครับ จำเป็นต้อง
แต้ม4-1นะครับ
สำหรับกระติบ
เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายกระติ๊บน้อยรับแสลบ4นะครับไปแล้วนะครับขยับอีก1แต้มเลยนะครับกระติ๊บน้อยนะครับ นะรู้สึกว่าจะหลุดนะช่วงต้นเกมนะครับบวมไม่ถึงหรือเปล่านะเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ โอ้นะ
ฝั่งละนะครับฝั่งละ นะครับ น่าจะเยอะเหมือนกัน
ทิ้งห่างไปแล้วนะครับสำหรับน้องต้นฟุกนะครับวันนี้มาเจอกันไม่ได้ต่อแต้มนะครับ ก่อนหน้านี้เจอกันเนี่ยกระติ๊บน้อยต่อ3แต้มนะครับแพ้ไปเม็ดเดียวนะครับ โอ้โห นะฮะเกือบทัดหัวเนตข้ามนะครับ ก็เด้งกลับคืนไปฝั่งของตัวเองนะครับ
ซุปเปอร์เฮียน
ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ แต้ม1-5กระติ๊บน้อยนะฮะตัดไปหน้าขวาน้องต้นฟุกยกโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับ เตะเต็มรอบทุกเม็ดเลยนะฮะ
ยังไม่เห็นค่าลูกอื่นเลยนะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องสภาพกำลังครับ
แต้ม5-1นะครับ ตัดยอดนะครับกระติ๊บน้อย ไหลเข้าไปนะครับปาดเล่นทางนะฮะฉีกหน้าซ้าย สุดของน้องต้นฟุกนะครับ
มาหยอดซ้ายครับ
เอาตังค์เกมนี้ก่อน1,000 พาไปพักผ่อนหน่อย
ซ้าย
เกมนี้เล่นกลับเลย เอาพี่ทำไมไปพูดอย่างนี้สำเนียงแบบนี้
แต้ม1-5นะครับกระติ๊บนะครับเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับเกมเสิร์ฟยังไม่มานะครับสำหรับกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับ เสิร์ฟ
ยังครับยัง
ติดตาข่ายเสิร์ฟเสียไปเยอะนะครับ
ติ๊บน้อย
กรุณาออกตัวให้ป๋านงหน่อยนะครับ
ใส่เบอร์37นะครับอนุประกันภัยกัมพูชา
ประกันภัยครับ
อาจารย์บุตรนะครับ
สุดยอดครับ 3121 ลองให้พี่เขาหน่อย
5-1นะครับตัดยอดมากระติ๊บน้อยยกเข้าไปนะครับ ปาดเข้าหน้าซ้ายอย่างเดียวนะครับสำหรับทางด้านของกระติ๊บน้อยนะครับ
ปาดเที่ยวไปหาเขาก็เรียบร้อยครับ ปาดไล่เส้นตรงนี้นะครับ
แต้ม1-5นะครับเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายเอาแล้วครับเริ่มจะยากแล้วแต่ว่ายังเตะมาดีนะครับโอ้หมุน360องศาจังหวะนี้นะสำหรับของน้องต้นฟุกนะครับ เกมเสิร์ฟน้องกระติ๊บน้อยนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตัดหน้าซ้ายสุดนะครับแต่ว่าน้องฟุกนี่ยังดีกว่านะครับ
กูรักมึงนะ
แต้ม5-1นะครับ
กูคิดถึงมึง
เสิร์ฟมาพลิกเน็ตนี่นะครับมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่เสิร์ฟกระเด้งกลับขึ้นไปนะครับจังหวะนี้เสิร์ฟกระเด้งมาพลังนี้นะครับ ได้อีก1แต้มนะครับเป็น6-1นะครับโอ้โหนะครับ
เสิร์ฟใส่เน็ตนี่วันละ
เสิร์ฟมาทัดหัวเน็ตนะครับ
2 ชั่วโมงครับ
ครับพี่
วางขาได้นะครับความแรงได้นะ
กูคิดถึงมึง มึงจะเอาไฟอะไรไปหาตะคบตะ
แต้ม6-1นะกลางเกมแล้วนะครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายอย่างเดียวนะกระติ๊บน้อยยกไหลเข้าไป ปาดยาวๆติดเกี่ยวหน้าซ้ายขวาโอ้โหนะครับเกี่ยวไม่ทันนะครับ
แผลใส่มึง
ได้ดี
มาเลย
เจ้าต้นฟุกนะ
100%
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางกระติ๊บน้อยพระราม2ได้เสิร์ฟบ้างนะครับดูเกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยจะมาเมื่อไหร่นะถ้าเกมเสิร์ฟมานี่ก็ มีลุ้นนะครับเพราะว่ากระติ๊บน้อยนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเบสกลางๆนะครับ แต้ม1-6เสิร์ฟทัดหัวเน็ตหน้าซ้ายนะครับน้องต้นฟุกยังไม่เป๋ยกเข้ามากระโดดถีบนะครับ โอ้นะฮะพลิกหัวเน็ตลงนะครับ
เต็มแรงนะ ไม่รู้โดนตะกร้อหรือเปล่าครับเมื่อกี้
แต้ม6-1นะครับ เสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายกระติ๊บน้อยยกไหลเข้าไปกระโดดถีบไปตีเกี่ยวถีบคืนมาโอ้นะเกี่ยวได้นะน้องต้นฟุกนะครับ โอ้นะกระติ๊บน้อยนี่ถีบไม่หนีตัวนะครับยืนอยู่ตรงหน้าพอดีนะครับ เกี่ยวได้ก็ฉวยจังหวะ2เลยนะครับ ถีบปักมาหน้าสายกระติ๊บน้อยนะหมดสิทธิ์เลยนะครับหันกลับมาไม่ทันนะครับ7แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับน้องต้นฟุกมาอยู่ฝั่งนี้นะครับกระติ๊บน้อยไปอยู่ฝั่งโน้นบ้างนะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ยาวไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับท่านไหนที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามไว้เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆหรือว่าผมไลฟ์สดนะครับก็จะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ
เอามาดูครับ
แต้ม7-1นะครับเสิร์ฟทัดหัวเน็ตอีกแล้วนะฮะกระติ๊บน้อยโอ้โหนะครับนี่นะครับจังหวะนะครับทัดหัวเน็ตไปนี่กระติ๊บน้อยเสียจังหวะนะฮะขยับตัวไม่ทันนะครับได้อีก1แต้มนะครับ โอ้นะสำหรับแฟนเพจอย่าเพิ่งโทรเข้ามาเดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับนะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
สนามนี้สุดยอดมากนะครับสนามนี้
ตึงมาก
สวยงามไม่มื่นไม่มื่นไม่ลื่น
8-1แล้วนะค่อนข้างจะห่างนะครับเกมเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายอย่างเดียวกระติ๊บน้อยจังหวะแรกมีเปียจังหวะ2นะครับ นะปาดปากหน้านิดเลยเอ้าฟาวนะกรรมการจับนะฮะว่ากระติ๊บน้อยนี่ปาดขาไปติดตะข่ายนะครับ ขยับอีก1แต้มนะครับเป็น9-1โอ้โหนะฮะไหลเหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะดูเหมือนกระติ๊บน้อยนะตอนนี้นะยัง คุมสถานการณ์ไม่อยู่นะฮะเกมเสิร์ฟไปจังหวะนี้ตะกร้อดีนะเป็นแต้มนะครับ ไปอีก1แต้มนะครับโอ้โหนะครับไปเลยนะครับยาวๆนะครับกระติ๊บน้อยนะครับต้องเบรกเกมให้ได้นะครับเพราะตอนนี้โมเมนตัมมาอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ น้องต้นฟุกนะครับโอ้โหนะสุดยอดนะครับ
เมื่อไหร่จะได้เตะ
เกมเสิร์ฟแล้วก็เกมจังหวะการทำหน้าเน็ตนะครับ
โอ้ทีเดียว
10-1นะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายอย่างเดียวกระติ๊บน้อยนะครับยกเข้ามา จังหวะนี้รถโอ้โหน้องต้นฟุกนะครับตกใจนะครับกระติ๊บน้อยกระโดดไม่ถึงนะครับ อ๋อนะครับ ดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะเพราะว่า ค่อนข้างจะห่างนะสำหรับสกอร์นะครับ1-10นะกระติ๊บน้อยเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะต้นฟุกหันข้างให้แล้วนะฮะโอ้จังหวะอย่างนี้นึกถึงนาวินนะครับ นาวิน KPP นะฮะ ยก
ดีครับน้อง
นะครับหันข้างให้อย่างนี้นะครับ
จำหน้าไว้ดีนะครับสำหรับเจ้าต้นนี้ครับต้นฟุกครับ ไม่ใช่ฟุกแล้วครับแบบนี้ครับฝีมือล้วนๆแล้วครับ
แต้ม10-1นะครับ
10-1ครับ
เสิร์ฟตัดยอดนะยังไม่ดีพอนะกระติบน้อยลากเข้ามานะปานหายนะครับ
หนีตัวลูกนี้ก็
เป็นหยังปันดงกินบ่ปันดงกินบ่
ไม่ทันแล้วครับ
ได้กินยาหักใหม่บ่เนี่ยปันดงกินบ่เนี่ย
นี่บอก
แต้ม1-10นะกระติบน้อยตามหลังอยู่นะครับโอ้โหได้แค่แต้มเดียวนะครับ ตัดหน้าขวานะครับ ไปเลยนะครับเกมเสิร์ฟนะครับความมั่นใจหายหมดนะสำหรับกระติบน้อยพระราม2มาวันนี้มาไม่ดีนะครับ
เกมนี้ครับกระติ๊บน้อยพระราม2เดี่ยวแปรข้ามฟรีกับต้นสารคาม เหลือกันที่13แต้มครับกับเส้นชัยนี้
10-1นะครับ เสิร์ฟไปหน้าขวาไหลเข้ามาทันไหม ยังทันนะครับโอ้นะครับ โรยเข้ามาหน้าเน้นเนฟ
เสิร์ฟไม่มีที่ลงนะครับสำหรับ
ปาดนะครับ
พอฝั่งจะต้นฟุกจับได้ลูกเดียวตอนนั้นครับลูกสองยกขึ้นเตะเลยครับลูกที่สามครับ
แต้ม1-10นะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะต้นฟุกหันข้างให้อีกแล้วนะ นะฮะ นี่นะจังหวะการแก้ไขลูกนาเน็ตนะครับ control ลูกไม่อยู่ก็ตามเวอร์ได้นะครับ มีความคล่องตัวดีจริงๆนะสำหรับน้องต้นฟุกนะครับเป็นตะกร้อดาวรุ่งอีกคนนึงนะครับ โอ้ขึ้นมาใหม่นะเป็นนักตะกร้อที่น่าจับตามองนะครับ ก็ต้องคอยดูต่อไปนะว่าจะเจอกับใครนะครับสำหรับน้องต้นฟุกนะครับ ปาดมาจังหวะนี้ยังไงนะฮะอ้อมหรือเปล่านะครับ
เสมอก้อยอีกเนี่ยเกมหน้าเสมอก้อย
อ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด
เอาเหลี่ยมนี้มันไม่มี
เมื่อกี้คุณจ่ายเงินยังไม่ถูกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
จ่ายเกินจ่ายเกิน
เหยียบโคนเสาครับ ถือว่าฟาวล์นะครับ
โอ้นะเสียนะกรรมการบอกว่า
500เลย 1,000
ไม่เอา
500เหมือน
นะฮะ
ไม่เอา
เดิมนะ
ลูกเสียไปโดนนะครับไปโดนทางอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของสนามนะครับ ถือว่าเสียนะครับ มากรรมการยังไงนะครับ ว่ามันไม่ได้โดนเสานะครับแต่ว่าไปโดนอุปกรณ์ใกล้ๆนะใกล้ๆสนามนะครับ ทางด้านของกรรมการนะแจ้งมาว่าเสียนะครับ
ให้เกียรติกรรมการนะครับกรรมการตรงชิ้นอยู่แล้วครับ
ยังไงนะครับ สรุปแล้วนะครับ กรรมการบอกว่าเสียแล้วนะทางกระติ๊บน้อยยังแย้งนะครับว่าไม่ใช่เสานะครับจะเสียได้ยังไงนะครับ มาต้อง
แต่ว่ามุมนั้นมันแคบ
กระติ๊บน้อยยังไงนะครับ ยอมรับคำตัดสินนะครับเป็นฝั่งทางน้องต้นฟกนะครับ
หลอฟู
ได้แต้มนะครับ
ใส่วัดไป
แฟนเพจนะครับ
เตะ2,000ไปผมมีทุนนะตอนนี้ผมได้ไปเยอะ
ได้11แล้วนะครับ
เฮ้ยวัดเตะอยู่บ่วัด
เตะครับเตะ
หลอฟู
11-1นะฮะนอกรอบไปแล้วนะน้องต้นฟุกนะไล่หน้าขวากระติบน้อยไหลเข้ามา ปาดหายนะครับปัดยัดตัวเลยนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
โอ้นะครับแต้มนะค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ
พรุ่งนี้มีที
กระติบน้อยนี่ได้1แต้มนะฝั่งนี้ได้11แล้วนะครับ
ใส่ไปให้เต็ม
1-11ตัดยอดหน้าขวานะต้นฟุกเอาแล้วเกมเสิร์ฟมาแล้วนะครับขยับอีก1แต้มเป็น2-11นะครับ
ไปไวมากครับ
โอ้นะครับเกมเสิร์ฟกระติบน้อยวันนี้ไม่ทำงานนะครับ
มาเหมือนกันครับ
2-11นะครับ
ตุ้มโด่งชนะนะครับธีรยุทธ์ตุ้มโด่งชนะ
เสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายนะ มีเป๋จังหวะนี้เอาแล้วครับขยับมาอีก1แต้มนี้นะเกมเสิร์ฟถ้าเกมเสิร์ฟของกระติบน้อยทำงานนี่ทางน้องต้นฟุกนี่ลำบากแน่นอนนะครับ เพราะกระติบน้อยตอนนี้ยังหาลูกเสิร์ฟไม่เจอนะครับดูว่าจะมากลับมาได้หรือเปล่านะฝั่งนี้เหลือแค่2แต้มเองนะครับจะเกมนะครับ โอ้ชิงเงินรางวัลค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับ ชิงอยู่ที่ 40,000 บาทเลยนะครับ ฝั่งละ 20,000 นะครับ
เขาประหยัดเลยแต่ว่า
2 3-11นะฮะตัดยอดอีกแล้วนะครับไม่ข้ามนะครับ
สมาธิ กับเกมเนี่ยก็ต้องเล่นกลับมาเหมือนกัน
โอ้ย
ติดเน็ตนะครับ
11-3นะครับน้องต้นฟุกนะครับเสิร์ฟตัดหน้าขวากระติบน้อยไหลเข้ามานะครับล็อกได้นะครับช่วงนี้นะครับ นะครับจะล็อกช้าเกินไปหรือเปล่านะสำหรับกระติบน้อยนะครับ
สวัสดีคุณยนต์ยุทธอีกรอบหนึ่งนะครับผม
น้อยเสียลูกเสิร์ฟ
3-11นะครับ ไล่หน้าซ้ายนะครับ น้องต้นฟุกยก ไหลเข้าไปกระโดดปาดหน้าเน้นเอาเขียวขึ้นไปนะฮะโอ้โหนะครับ เทคตัวสูงนะสำหรับน้องต้นฟุกนะครับ
ความลงตัวนี่มีอยู่แล้วครับ
11-3นะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายกระติ๊บน้อยตักหลังเท้าขึ้นได้อยู่ไหลเข้ามานะครับกระโดดปาดตีเกี่ยวจังหวะนี้สวนได้ทุกจังหวะนะครับกระติ๊บน้อยต้องซ้ำอีกทีนึงยกเข้ามานะครับ โอ้นะต้องซ้ำถึง2ครั้งเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านน้องกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับ โอ้นะมาล็อกท้ายเกมนะสำหรับกระติ๊บน้อยนะครับ
นั่งอยู่ตรงโน้นยังเห็นลูกยกกับชาวไต้หวันโอ้โหไม่เหมือนพงนี้เลยเว้ย
3-11นะครับ เสิร์ฟตัดหน้าซ้ายออกนะครับ
หนึ่ง ครับ ครับ ไอ้ถามจังยังนะ ตอนนี้ระยองมันมีอีกแผลหนึ่งนะถามจังยังนะ
11-3นะครับ
อ๋อคุยค่อยๆนะ
เสิร์ฟหน้าซ้ายจังหวะนี้ออกนะครับออกหลังนะครับ
ครับ ครับนี่มีแผลเดียวกับบีระยอง เดียวบ่ เดียวแผล
3-11นะครับ
บีระยอง
เสิร์ฟมานะครับน้องต้นฟุกไหลเข้าไปหน้าเน็ต กระโดดปาดดีนะครับ
การนี่ละในมือบ่มือนี่บ่ได้เพราะว่า ได้เห็นบ่โอเคโอเค
พุทธบูชาพุทธบูชา
ไอ้สายไฟเอก มาเนี่ยทุยฟูเนี่ยมาสาย
แต้ม 11-3นะครับ กะที่จะทัดหัวเน็ตเลยนะครับเพราะว่าน้องต้นฟุกนี่เคยทำได้นะครับเสิร์ฟทัดหัวเน็ตเป็นแต้มนะครับ รับยากนะลูกทัดหัวเน็ตเพราะว่าทิศทางมันเปลี่ยนนะครับ กระติบน้อยก็เสิร์ฟไม่ดีเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ โอ้นะเกมเสิร์ฟน้องกระติบน้อยวันนี้มาไม่ดีนะครับ เสิร์ฟไม่ทำงานนะครับ
บางที
11-3นะครับ เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายขวาไหลลูกห่างนะครับ กระโดดปาดไม่ข้ามนี่นะครับไหลมาไม่เข้านะครับอยู่ห่างก็กระโดดปาดไม่ถึงนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ
ใช่
12-3แต้มนะครับ
หัว 500คือเก่า500แล้วเด้อ
เอาละครับเม็ดเดียวเกมนะครับ เสิร์ฟตัดยอดหน้าขวานะครับกระติบน้อยรับ 1-2 ยาวมานะครับดีนะครับยังล็อกอยู่นะครับไม่ยอมให้เกมนะครับ โอเครู้เรื่องครับ
10 ลูกแล้วอย่างต่ำครับ
ฮะ
เรามีนัดกัน
3-12นะครับ โอ้โหนะเกมเสิร์ฟวันนี้นะน้องกระติ๊บน้อยเป็นอะไรไปนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามสักลูกนะครับ เสิร์ฟเสียเยอะเลยนะครับ
ถูกต้อง
จัดงานครั้งที่
ใช่มึงถูกต้อง
6 ขึ้นมา
มึงถูกต้อง
มีหลากหลายคู่ครับ
เม็ดเดียวเกมนะ set point อีกครั้งหนึ่งของฝั่งทางสารคามนะครับน้องฟุกน้อยนะครับ
ฟูทุยอะไรนะฟูทุยอะไรนะ
10 เอา มีเป๋ ทีบจังหวะนี้ก้ำกึ่งนะครับที่จะติดเสานะครับยังไงนะกรรมการ
และคู่ที่2ครับเป็นคู่ที่เลื่อนนัดกันมานะครับ
กรรมการบอกว่าตะกร้อนะเกณฑ์นะเป็นฝั่งทางน้องต้นฟลุกเอาชนะน้องกระติ๊บน้อยพระราม2ไปได้นะครับอย่างขาดรอยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
เอาละครับไปแล้วครับ
เอ้าก็